มองการเมืองในทางความเป็นจริงของประเทศนี้เนาะเราก็จะบอกว่า รัฐบาลมาจากเสียงข้างมากของสภาสสมาจากการเลือกตั้งแต่ในทางความเป็นจริงทุกคนก็รู้ว่าประเทศเนี้ย เวลาจะตั้งรัฐบาลได้เนี่ยมันต้องมีใบอนุญาต2ใบ ใบที่1คือใบอนุญาตจากประชาชน นะครับ อีกใบอนุญาตหนึ่งใบอนุญาตจากกลุ่มคนชนชั้นนำดั้งเดิม นะครับก้าวไกลเนี่ยเขาอาจจะได้ใบอนุญาตใบแรก วันหนึ่งเขาคงหาใบอนุญาตใบแรกได้วันนี้เขาก็เริ่มได้ละแต่ใบที่2เขายังหาไม่ได้
ครับ
ถูกไหมแต่ในขณะเดียวกัน
อืม
องค์ประกอบของรัฐบาลชุดเนี้ย เขาได้นะ ถูกไหมเขาได้เสียงข้างมากในสภา นะครับแล้วเขาก็ได้ฉันทานุมัติจากกลุ่มชนชั้นนำต่างๆด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยตราบใดที่ชนชั้นนำดั้งเดิมของไทยยังพึงพอใจ ในองค์ประกอบของรัฐบาลชุดนี้ยังพึงพอใจกับนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสิน
อืม
ผมก็คิดว่ามันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเปลี่ยนเอาคนอื่นมาแทนนะครับเพราะผมดูทุกวันนี้ก็ผมเห็นคุณเศรษฐาทวีสินก็มีการแสดงออกอะไรต่างๆอย่างเต็มที่อยู่แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ พูดง่ายๆเรื่องอะไรที่มันพูดเอาไว้ ว่าจะทำเรื่องอะไรที่ จำเป็นต้องทำ เรื่องอะไรที่หาเสียงไว้ว่าจะทำ แต่ถึงเวลาก็ไม่ทำเพราะประเมินแล้วว่าทำไปแล้วมันจะเป็นการท้าทายอะไรบางอย่างก็เลือกที่จะไม่ทำหมดเลย ไอ้อย่างเงี้ยก็ทำให้ตำแหน่งเขาได้อยู่ไปเรื่อยๆไง
อืม
นะ
แต่ในอีกในหนึ่งก็คือสิ่งที่สัญญาพี่น้องประชาชนนะอาจารย์คือผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนในยุคสมัยนี้เขาจับจ้องมากกว่าเดิมเนาะ
ก็อย่างที่ผมบอกประชาชนออกใบอนุญาตให้เป็นรัฐบาลเนี่ยออกใบแรกไง
เออ อืม ครับ
เสร็จแล้วอีก4ปีค่อยมาออกใหม่
อืม
แต่ตอนนี้ใบที่2มันสำคัญกว่า
แล้วอาจารย์คิดว่าถ้าสมมติ ใบอนุญาตใบแรกเนี่ยมันเข้มข้นกว่านี้อาจารย์แบบสมมติใบอนุญาตใบแรกนี่แบบ300อย่างเงี้ยอ่ะ
มัน อันเนี้ยมันก็จะทำให้ใบที่2ได้ไงก็ผมว่าประเทศนี้มันต้องมี2ใบ
อ่า
ถูกไหม ก้าวไกลรอบเนี้ยเขาได้ใบแรกแต่ยังได้ไม่เต็มด้วยนะ ส่วนใบที่2เขาไม่ได้ ในขณะเดียวกันเพื่อไทยเนี่ย ใบแรกเขาก็ ผสมผสานหลายๆพรรคถูกไหมก็ยังไงเขาก็มาจากสภา
ครับ ครับ
ถูกไหมส่วนใบที่2เขาได้ถ้าณวันนี้ผมถามว่าถ้าใบที่1เนี่ย มันเลือกตั้งจบไปแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นใบที่1เนี่ยความสำคัญของใบที่1มันลดน้อยถอยลง ความสำคัญของใบอนุญาตใบที่2เนี่ยมันพุ่งสูงขึ้น
อืม
ดังนั้นก็เป็นธรรมดาว่าคนเป็นนายกรัฐมนตรีคนเป็นรัฐบาลอยากเอาตัวรอดอยากรักษาตำแหน่งไปได้เรื่อยๆไม่อยากให้ล้มไปเนี่ยเขาก็เลือกที่จะมุ่งหน้ารักษาใบอนุญาตใบที่2สิครับ
อืม
ส่วนใบที่1ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากันใหม่4 ปีหน้า
เดี๋ยวตอนใกล้เลือกตั้งค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากันใหม่นะครับ
โอ้ยแต่พูดแล้วมันก็เจ็บปวดหัวใจเหมือนกันเลย
เนี่ยผมเปรียบเทียบอย่างนี้ผมว่าทุกคนเข้าใจชัดเจนเนี่ยคนที่นั่นผู้ชมคุณโบ๊ทเข้าใจผมว่าผมใช้คำนี้แล้วผมจะใช้ไปเรื่อยๆด้วยว่าก้าวไกลเนี่ยต้องการต้องคือประเทศเนี้ยเป็นรัฐบาลได้ต้องมีใบอนุญาต2ใบ
อืม
นะครับใบแรกเนี่ยชนะเลือกตั้ง ฝีไม้ลายมือคนจนประชาชนนิยมเนี่ยมันอาจจะหากันได้ แต่ใบที่สองเนี่ย
อืม
นะครับอันนี้ยากกว่า
อืม ก็แสดงความคิดเห็นกันนะครับว่า ใบแรกมันจะใหญ่ขึ้นเมื่อไหร่นะครับแล้วก็
ถ้าใบแรกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยใบอนุญาตใบที่สองเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มว่าจะได้ง่ายขึ้น
อืม อ่า
นะแต่ได้มาแล้วคุณจะรักษาใบที่สองไว้ได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า
เออ
เพราะมันมีกลไก ศาลองค์กรอิสระเยอะแยะอีกนะ
เออ น่าคิดเนอะ น่าคิดเนอะก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับอาจารย์ป๊อกจะเห็นหมดนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์นะครับกดหัวใจกันเข้ามาเยอะๆนิดนึงนะครับแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนรายการนี้ให้ยังคงทำงานต่อไปได้ด้วยนะครับเพราะว่ารายการเราไม่ได้มีพรรคไหนสนับสนุนนะครับมีแต่พี่น้องประชาชนนะครับ
เพราะฉะนั้น
สนับสนุนนะครับ
ผมขออนุญาตแทรกตรงนี้นิดหนึ่งเนาะเราจะเห็นว่าการแสดงออกของรัฐบาลต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
ถูกไหม เวลาเราดูว่าใบไหนสำคัญเราดูการแสดงออกเขาสิ
อืม อ่า
นะ
การแต่งตัวอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะอาจารย์
ถ้าใบที่หนึ่งมันสำคัญมากเนี่ยเขาต้องแสดงออกอีกแบบ แต่ถ้าใบที่สองมันคือใบที่หนึ่งมันสำคัญขาเข้า ถูกไหมเพราะมันเป็นหลักความชอบธรรมทางประชาธิปไตยเพราะประเทศไทยเราก็โม้ไว้นี่เราเป็นประชาธิปไตยอ่ะนะ ใบที่หนึ่งมันสำคัญขานี้แต่เมื่อได้มาแล้วเนี่ยใบที่สองสำคัญกว่า
ครับ อืม
ตลอด4ปีเนี่ยใบที่หนึ่งบางทีคุณโยนทิ้งเลยอ่ะคุณรักษาใบที่สองอย่างเดียว
มันก็จะเป็นบรรยากาศการเมืองแบบเก่าๆที่มันเคยเกิดขึ้นนะอาจารย์
ก็มันเป็นอย่างนี้มาโดยตลอด <laughs> ตั้งแต่ เอาเรียกได้ว่า ตั้งแต่รัฐประหาร19กันยา49อ่ะ
ครับ
ผมว่าทุกคนก็รู้คนในพรรคเพื่อไทยพรรคไทยรักไทยเดิมก็รู้ว่าคุณสูญเสียใบอนุญาตใบที่2อ่ะ
อืม
คุณมีใบอนุญาตใบที่1เต็มเปี่ยม380แต่คุณหาใบที่2ไม่ได้คุณหาได้มาช่วงหนึ่งแล้วอยู่ดีๆใบที่2เนี่ยมันหลุดมือ
อืม แต่ประเด็นตอนนี้มันมีส่วนหนึ่งที่คนอาจจะมองว่า ประเด็นที่ก้าวไกลกำลังทำอยู่เนี่ย มันแหลมเกินไปหรือเปล่า หลากหลายหลายเรื่องเลยนะผมไม่ได้พูดถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะฮะแต่บางคนเขาอาจจะมองว่ามันแหลมไปหรือเปล่าแล้วถ้าสมมติมันแหลมไป มันต้อง drop เพดานลงมาหรือเปล่า หรือว่ายังไงอาจารย์คิดว่าหรือว่ายังคงจะต้องยืนในฐานเดิมต่อไป
คุณมดถามแบบนี้ผมย้อนกลับมาที่ใบอนุญาต2ใบเหมือนเดิม
อืม ครับ
ผมเชื่อว่าคนที่พูดแบบนี้
อืม
ด้วยความปรารถนาดีกับพรรคก้าวไกล อยากให้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลแล้วกลัวว่าได้แต่ใบอนุญาตใบที่ 1แล้วไม่ได้ใบที่2
อืม ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม
ใช่
แต่ไม่ได้ถกไม่ได้เถียงหรอกว่าควรทำไม่ควรทำแต่นี่มองแบบ pragmatist ละปฏิบัตินิยมแล้วว่าเฮ้ยถ้าคุณได้ใบที่1ใบอนุญาตใบที่1มาแล้วคุณยังแหลมแบบนี้เดี๋ยวใบอนุญาตใบที่2คุณก็ไม่มีวันได้
อืม
ใช่ไหมตรงกันข้ามผมถามผมมองอีกมุมหนึ่งกลับ สำหรับผมเนี่ยนะความเห็นของผมเนี่ย วันเนี้ย คุณยืนระยะเป็นตัวแทนของพลังแบบใหม่สร้างความแตกต่างในทางการเมืองกับขั้วการเมืองอื่นๆให้ได้ แบกความคาดหวังของผู้คนเอาไว้ให้มากนะครับแล้วก็เดินหน้าทำตาม ให้บรรลุความคาดหวังของคนนะครับ
อืม
เพื่ออะไรเพื่อวันข้างหน้าเนี่ยคุณจะต้องการมีใบอนุญาตใบที่1แบบมหาศาลถล่มทลาย
อืม
ถูกไหมเพราะคุณมีใบที่หนึ่งแหละคุณถึงจะ ไปเจรจาต่อรองได้ใบที่สอง
อืม
แต่ถ้าคุณง่อยเปี้ยเสียขาชักเข้าชักออกเนี่ยใบที่หนึ่งมันก็จะไม่ได้ครับ และถ้าใบที่หนึ่งไม่ได้คุณไม่มีทางได้ใบที่สองครับ
อืม
ในท้ายที่สุดผมเชื่อว่าวันหนึ่งถ้าพรรคก้าวไกลเขาสำเร็จจริงเขาได้คะแนนนิยมเกินครึ่งเกิน250จริงถึงเวลาเขาได้เป็นรัฐบาลจริงถึงเวลานั้นผมก็เชื่อว่าเขาก็ต้องมีวิธีการเข้าสู่อำนาจรัฐ ที่จะต้องรู้ข้อจำกัดในทางความเป็นจริงแล้ว
อืม
ว่าวันนี้เท่านี้วันนี้ขยับอันนี้ก่อนขยับอันนี้หลังซึ่งเป็นเรื่องปกติของทุกรัฐบาลเวลาเข้ามามันเจอข้อจำกัดเลย นะ ทีเนี้ยถ้าถึงวันนั้นจริงเนี่ย ต้องพูดกันตรงไปตรงมา ว่าตอนนี้ข้อจำกัดคืออะไร จะดันเรื่องนี้เดี๋ยวเรื่องนี้อีกปีนึงอะไรต้องพูดกันตรงๆอ่ะ
อืม
ถ้าวันนั้นมาถึงนะแต่ณวันเนี้ยผมมีความเห็นว่าคุณเหลือทางเดียวคุณมีประชาชนเป็นพวก
ครับ
คุณต้องเอาใบอนุญาตใบที่หนึ่งมาให้ก่อนมาให้ได้มากที่สุดก่อน151สสมันไม่พออ่ะ
อืม คืออาจารย์เสนอว่ายังไงต้องหันหลังต้องมีประชาชนดันให้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อย
ถูกต้องถูกต้องก็คุณมีแค่อันเดียวคุณไม่มีอันอื่น
ๆอืม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทฤษฎีของอาจารย์ป๊อกมันก็พิสูจน์มาหลายครั้งแล้วเนอะในการเมืองไทยอะ อย่างกรณีที่ไม่ว่าจะเป็นไทยรักไทยเพื่อไทยที่ผมรู้สึกว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ที่คนเลือกอย่างเข้าไปมหาศาลเพราะมันเป็นเรื่องแบบนี้เหมือนกันว่าคนรู้สึกว่า
ครับ
คนพวกนี้จะเป็นตัวแทนของเขาเพื่อไปสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างณเวลานั้น และในเวลานี้มันกลายเป็นว่าภาพมันมาอยู่กับก้าวไกลเสียมากกว่า
แล้ว คือมันเป็นการดุล
อืม
หาจุดสมดุลเนาะของแต่ละพรรคการเมืองแต่เราลองดูประวัติศาสตร์ประสบการณ์ของแต่ละพรรคที่ผ่านมาสิครับไม่ต้องระบุชื่อพรรคก็ได้
ครับ ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามคุณเป็นพรรคใหญ่อันดับหนึ่งคุณได้ใบอนุญาตใบที่หนึ่ง และผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยคุณไป เน้นใบอนุญาตใบที่สองมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยใบอนุญาตใบที่หนึ่งคุณก็เริ่มลดละ
จริงเออจริงจริงจริง
ถูกไหมมันแต่ละพรรคก็ ไปนั่งคิดดูว่าจะเลือกทางเดินแบบไหน ในความเห็นผมเนี่ย พรรคก้าวไกลไม่มีทางได้ใบอนุญาตใบที่สอง ถ้าไม่มีใบอนุญาตใบที่หนึ่งแบบถล่มทลาย